สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้จะพาไปบุญบั้งไฟนะครับ บุญบั้งไฟแสนเนาะครับ บ้านหนองตุ หนองตุยโสนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเมือง
บั้งไฟบ่ทันขึ้นเบิ่งรถไปก่อน
เดี๋ยวจะพาไปเมืองฐานบั้งไฟใกล้ๆ ตามมาเลยครับ ไปวะต้น ไปมาเอาวะ
เขาบ่ไปแล้วก็เมื่อยแล้ว
นี่ยาย
ต้นไปนำอาบ่ จ้าพี่น้อง แม่น้องพีพามาฮอดอันข้างในแล้วเด้อค่ะ คนแบบหลายเด้อพี่น้อง คนเยอะมาก เขาสิเอาขึ้นข้างแล้วบ่นี่
เทวดาบั้งต่อไป
ฮะ
เทวดาบั้งต่อไป
ไก่เป็นตาแซ่บค่ะ เขาไก่น้อยไหม
เอาละครับ
ไปทางไหน
ของเขาหลังไปทางเดิม เส้นยาวๆ
เนาะ ไปนำหาหม่องเขาล้างบั้งไฟ
ทางทีมงานบ้านสวนรินรดา
เทปากเก้าบ้านสวน
กำลังทำการผูกล็อก
บ้านสวนรินรดา
ต่อจากทีมงาน
ช้างก็มาเบิ่งบั้งไฟด้วยค่ะ <laughs> เอา
ไปแล้ว
จะเห็นช้างใหญ่บ่
แอดเทวดา
ฮะ
แอดเทวดา
บ่ เขากำลังแบกไว้แล้ว
บั้งนี้ละ
เขากำลังจะเอาบั้งไฟไปขึ้นข้างนะคะ
แอดเทวดานะครับ
แอดเทวดา ว่าซั่น
ขอจะขอเทพฤทธิ์ส่งเข้าประกวดนะครับ แบบนี้พี่น้องเลย มันมาเด้อนี่เลย
อันนี้ค่ายอะไร
ฮะ แอดเทวดา
บ่
ห้าสองบั้งวะ
บ่ สองบั้งบ่
แม่บั้งนี้ร่างเป็นดีเด้
บ่
เขาอ้วน
บรรยากาศบั้งไฟ บั้งไฟล้างเนาะ รอขึ้นฐานเนาะ
เจริญสุข
แต่บั้งไฟแสนเด้อค่ะ พี่น้อง บั้งไฟแสนนะคะ สราชวงศ์
สอพรวิมล 505 วีก็มาครับ
ฮะ
505 วี สอพรวิมล สอพรวิมล
เสื้อสีหวานแหววเลยเนาะ สอพรพิมล ทีมงานบั้งไฟแสนเตอร์น้อยตัวนี้
เตอร์น้อยครับ
โอ้หลายบั้งคักเด้อนี่เด้อเนาะ
ความอันตราย
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ยโสเด้อค่ะพี่น้อง
บุญประเพณีบ้านหนองตุนะครับ
บ้านหนองตุ
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโส
อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรค่ะ
สำหรับวัน
บั้ง
บั้งใหญ่ๆ
นี้จุดก้อนได้เปรียบนะครับ
หลายบั้งเป็นเศร้ากลัวหมดแล้วครับ
คาดว่าพวกคุณไม้สามฝ่าฝนนะครับพี่น้อง
แม่นบ่
เจ้าหน้าที่เขาจะมีรถไถเตรียมไว้นะครับเด้อธรรมดารถขึ้นนะครับ
มีรถไถ <chuckles> รถไถเตรียมลากรถกระบะบ่
เพิ่มมาเล่นกัน
<chuckles>
ผมมาเล่นสีฝั่งซ้าย
บั้งไฟมีแต่บั้งใหญ่ๆโอ้หลายบั้งเป็นซาวพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ
เป็นข้าว คูณบังหนึ่ง
ฮะ
คุณลำไย
อืม
ไฟปีด
เด้อทุกคน
บ่
โชคดีโชคหมานครับปีนี้ครับ
คุณลำไย
สีแดงอะ
ครับ
บรรยากาศครับบังกำลังติดจุดนะครับซึ่งฐาน
แดดๆฝั่งนี้แดดแต่ว่าฝั่งพู้นครึ้มเดะ
กำลังติดจุดนะครับ
ครับแจ้งให้ดัง
ไปเราไปเบิ่งฐานบ่
นาทีพักบังไฟในลำ
กำลังสิ
เราย่างไป
ตา
ขึ้นครับ
กำลังสิขึ้นค่ะ
บ้านสวนริมระดาร่วมเด็กหญิงไทยอีกหนึ่งบัง
เทพปลาเก้าเก้า
โควิดเปิดฟ้าร่วมเรียนอีกหนึ่งบัง นะเบาแหนมลำตา บอกว่า บ่ต้องไปรวมเรียนดอกเอาเงินผู้ละ3,000มาตู้กระโดด ต่อไปเข้า ครับหางละ3,000นะครับหางละ3นำบังไฟมาร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบังไฟปี67ของชุมชนหนองตู
กำลังสิจูดแล้วค่ะ
ขอให้ถึงสูงสูงลงตาตาทำกันนั่นเลยหลาย หนึ่งในบังไฟที่ร่วมเด็ดไทย ทุกจุดทุกเมืองเสร็จสับเรียบร้อยขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่าน ขอเชิญบ้านสวนริมระดาจงโชคดี
3
3
2 1
2 1ไป ไปไป การจับเปลี่ยนโต๊ะ
เงียบเงียบ
เรียบร้อยครับ
ไว้มา ที่นี่เลย เรานะครับทีมงานอบตหัวเมืองนะครับเดี๋ยวนี้เป็นการมาไฟทางนี้คืองานแอปเทวดานะครับเรามาสู่เต็มที่นะครับ มาสู่เต็มที่นะครับตัวพี่น้องกับนายกนะครับ ขอให้ท่านสุขคนมานในเป็นนายกสมัยต่อไปเด้อกับนายกนี้ก่อนเด้อ แต่นายกนี้ก่อนในเป็นนายกแล้วก็ถือเป็น กับพี่น้องนั้นมันเนี่ยนะครับบอกไว้เรื่องบนทางวางสัตว์ นายกแดงกับเตือนด้วยกัน ครับพี่น้องเพื่อนตั้งแต่นะครับไปบนฐานกับได้รับเกียรติ
เซียนยา
จากค่ายใหญ่แอดเทวดา
บ่ครับ เซียนยา
โดย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมือง ท่านนิกรศิริศักดิ์สกุล กับจัดจ้างจัดสื่อนำมาสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้อง ชุมชนหนองตุ กับพี่น้อง
กำลังหางเครื่อง
กับเป็นน้ำแห่นะครับตอนนี้ หมูหันน้ำโชคสุกแล้วนะครับหมูหันน้ำโชคสุกแล้วอ่ะเชิญ
ทีมงานแอดเทวดานะครับพี่น้อง นำมาสู่เพื่อชัยชนะ
อ่ะ มีอย่างคุยไปหน่อย
ราคาสูงซะเหลือเกิน
หาได้เลย
ราคาสูงซะเหลือเกิน
ถ้าบางวันว่าไปหน้ายกครับ ยกใกล้ๆได้หลายๆ ทีมงานของ แอดเทวดาโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมืองทรงเข้าประกวด ท่านนิกรศิริศักดิ์สกุลขอให้ท่านจงโชคดี3 2 1ไป
มาสิตึงแล้วหัน
เป็นบังไฟ
ก็ตึงครับมา
โอนเอ็นต้นเต้น
โอ้ยนี่มาสิตึง
ไปได้
ไอ้ได้ซื้อ
ไป
ฝนกำลังสิมา
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
แบบมืดเลยเด้อค่ะ
บ่ได้เพราะว่าตอนแรกมันเหลือภาพมาแล้วมัน
ฝนสิมาห้ามบั้งไฟบัด
หลุดไปแล้ว ครับเต็มที่นะครับเต็มที่นะ อ่ะเบิ่งกันไป
บั้งที่สามกำลังสิขึ้นบั้งที่สามแล้วเนาะ
กับพี่น้องกับขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญ
บั้งที่สาม
กับทางชุมชนหนองตูกับทางวัดปฐมเฮานะครับที่นี่
บั้งที่สี่แล้วบ่ บั้งที่สี่แล้วค่ะ
ก็ถือว่า ทางผู้นำนะครับโดยการนำของท่านพ้นข่าวฐาน นานนาน
อ้าว ฟ้าฮ้อง <laughs> ฝนสิห้ามมาเด้อค่ะ บั้งไฟก็สิขึ้นพี่น้อง
ครับเรียบร้อยแล้วท่านเนาะ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตนะครับ โชคดีโชคมาเด้อท่านประธานใจ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกได้ได้หลายๆ ขออนุญาตนะครับ ขอจำนวน ไทยเมธาท่านประธาน
ไม่ยังล่ะ
สภาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมืองจงโชคดี3 2 1ไป
ไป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 ที่รี่เลย ตึงตึง
ลำดับสุดท้าย
ตึงแล้ว
ลำดับ นะเบิ่งกันท่าน สูงแล้ว
พาพี่น้องมาดมควนของแท้เลยค่ะฝนก็สิตกเด้อ ทางนี้ฝนก็จะตกฝนมาแล้วนะคะ
ส่งแล้วพ่อส่งแล้ว
ออกไปหารถกันค่ะ
ไอ้วางราคาได้ดิ ดึงตัวออกด้านขวา
ไปจ้ะพี่น้อง <laughs> เมื่อบ้านกันจ้าฝนห้ำ มืดมากบักยางคักเลยค่ะทั้งฝ่าห่วงฝ่าแลบนี่ โอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ฝนตกแล้วฝนตกแล้วครับ
โอ้ย ลูกหลานขึ้นไปถ่ายอยู่ทั้งรถแล้ว